หลังจากไปวัดหงส์ทองมา กินอะไรกันคะ หอยแมลงภู่ น้ำจิ้มรสเด็ด พ่อครัว น้ำจิ้มอร่อยไหม
ที่สุด
ที่สุด ที่สุดคือ
หาเปรียบเทียบไม่ได้ เค็ม
<laughs> อร่อย ดูหอยค่ะ
ที่สุด
คือ เปลือกเท่าหน้าคน ดูตัวหอยค่ะ
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก หอยนะคะ หอยแมลงภู่นะคะ
น้ำจิ้มรสเด็ด
เป็นไง น้ำจิ้ม สีสัน <laughs> ถ้าได้มะม่วงน่าจะอร่อยอยู่นะ อ่ะ เป็นไงคะ เจ๋งมาก
อร่อย
ยกนิ้ว โอ้โห นี่ หอยแครง แกะออกมาแล้ว ใหญ่เหมือนกัน